สวัสดีครับ ผมอาจารย์ดรนายแพทย์ชนินทร์ ลีวานันท์นะครับ อาจารย์ประจำแบบพิเศษ มหาวิทยาลัย Bodhisastra ฟลอริดาอเมริกานะครับ วันนี้ขอมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ สาม ความหวาดกลัวคนที่ไม่กล้าใช้กัญชาทางการแพทย์นะครับ หลายคนก็คิดว่ากัญชาดีมากนะครับ ผู้ป่วยหลายคนเรียกร้องหากัญชา แต่ยังมีอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะคนทางบุคลากรทางการแพทย์นะครับ ไม่กล้าใช้กัญชา ไม่กล้าคือไม่กล้าใช้เอง ไม่กล้าแนะนำให้ผู้ป่วยใช้ และไม่กล้าที่จะให้ญาติตัวเองใช้นะครับ ผมก็สรุปสามความหวาดกลัวเนี่ยจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ถามจากคนนู้นคนนี้คนนั้นเนี่ยว่าทำเอ๊ะบางทีเราเจอคนใกล้ชิดเนี่ยลองลองใช้ดูสิลองใช้ดูสิผมก็ถามกลัวอะไรบ้างหนึ่งตัวที่หนึ่งเลยครับ กลัวผิดกฎหมายนะครับ ข้อนี้แน่นอนเลยครับยังผิดอยู่ไหมณเมืองณณตอนนี้นะครับ เมืองไทยยังบอกว่าผิดกฎหมายอยู่นะครับ ถ้ากลัวผิดกฎหมายต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆคือ หวยผิดกฎหมายไหมครับ ผิดนะครับ หวยผิดกฎหมาย ขับรถฝ่าไฟแดงผิดกฎหมายไหมครับ ผิดนะครับทำยังไงครับ มีใครไหมครับจะจะสมมุติว่าเราจะขายหวยเนี่ยเปิดประกาศหน้าบ้านบ้านนี้ขายหวยเชิญซื้อได้เลยตำรวจเห็นจับเลยครับ ท่านก็ใช้ด้วยความระมัดระวัง คือใช้ด้วยความว่าเราเป็นผู้ป่วยนะครับ และแพทย์ที่ใช้ก็ต้องใช้ในคลินิกที่จดทะเบียนด้วยกัญชาทางการแพทย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวแพทย์ที่ใช้ก็ต้องเป็นมีคนผ่านการอบรมกัญชาทางการแพทย์ ถ้าแผนปัจจุบันแบบผมเนี่ยก็ผ่านการอบรมของ กรมการแพทย์ ถ้าแผนไทยก็ผ่านการอบรมของกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทย อย่างนี้จะปลอดภัยที่สุดนะครับอันนี้ก็ตัดพยายามตัดความหวาดกลัวลงไปได้ ซึ่งก็ตัดยากนะครับ เหมือนคนกลัวผีอ่ะบอกตรงนี้ไม่มีผีหรอกเขาเขาก็อยู่ในความหวาดกลัวครับ รักษาไม่ได้นะครับต้อง ทำความเข้าใจเป็นหลักว่ายังไงก็ผิดอยู่แล้วนะครับ ผิดกฎหมายผิดอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะถ้าเกิดหรือจะรอให้ รอให้ถูกกฎหมายก่อนมีสองวิธีครับหนึ่งบินไปใช้ที่อเมริกาเลยนะครับ สมมติท่านป่วยหนักๆมากไม่มีทางเลือกในเมืองไทยแล้วอยากใช้จริงแต่กลัวผิดกฎหมาย หนึ่งบินไปใช้ที่อเมริกาครับสองรอไปก่อน ถ้าเกิดความป่วยท่านยังยังรอท่านอยู่นะครับเช่นมะเร็งสมมติหมอฟันธงตายภายในสามเดือนตายภายในสี่เดือนอีกสามเดือนคิดว่ากฎหมายคงถูกไม่เป็นไปไม่ได้ครับกฎหมายเมืองไทยกว่าจะถูกเนี่ยน่าจะประมาณสัก สองสามปีครับรอไประยะนะครับ ถ้ารอไหวก็รอถ้ารอไม่ไหวก็บินไปรักษาที่อเมริกานะครับนี่แต่เป็นข้อที่หนึ่งไป ข้อที่สองกลัวแล้วกลัวติดเนี่ยเจอบ่อยเลยครับโดยเฉพาะชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านทั่วๆไปกลัวติดนะครับหมอหลายคนก็กลัวติดนะครับ กลัวติดทำไมครับต้องบอกต้องยืนยัน จากคนที่ใช้จริงว่าไม่มีใครติดแล้วครับ ที่ติดเนี่ยผมยกตัวอย่างลืมสมมติมีแก้วแก้วกาแฟอยู่นะครับผมเข้าเข้าร้านกาแฟผมสั่งเอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อยนะครับถ้าเกิดคุณพีเข้าไปอาจจะบอกผมขอคาปูชิโน่เย็นหวานน้อยนะครับถามถามว่าผมติดกาแฟเอสเปรสโซ่ไหมคุณพีติดกาแฟ อเมริกาโน่ไหมหรือว่าคาปูชิโน่ไหมอย่างนี้ถือว่าติดไหมครับอย่างนี้คือไม่ติดนะครับเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับหรือเราไปกินก๋วยเตี๋ยวนะ สั่งสั่งก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมขอต้มยำ เส้นเล็กชามหนึ่งไปร้านไหนก็ขอต้มยำเส้นไปร้านไหนก็ขอต้มยำเส้นเพราะเราชอบต้มยำเส้นเล็กถามว่าติดติดส้ม ต้มยำเส้นเล็กไหมไม่ใช่ติดนะครับแต่คือความชอบส่วนบุคคลนะครับ นี่ลักษณะคำว่าติดหรือ addict ทางการแพทย์เนี่ยแปลว่าอะไรครับหนึ่งต้องสังเกตว่าถ้าเราติดสิ่งไหนนะเช่นยาเสพติดเฮโรอีนพวกนี้คือติดนะครับ ติดสิ่งไหนอันนี้หนึ่งเนี่ยต้องใช้เพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นอย่างวันนี้ท่านใช้เฮโรอีนนะสมมตินะครับคนที่ติดกัญชาติดเฮโรอีนนะครับใช้ติดเฮโรอีนเนี่ยต้องใช้เพิ่มเดือนนี้สมมติใช้มันเป็นเม็ดเม็ดสมมติครับสมมติเป็นเม็ดนะครับผมเรียกไม่ถูกนะครับเป็นเม็ดเม็ดเดือนนี้ใช้เม็ดเดียวก็สบายแล้วเดือนหน้าต้องเพิ่มเป็นสองเม็ดเดือนต่อไปต่อไปขึ้นเป็นสิบเม็ดสั่งซื้อที่ต้องซื้อเป็นสิบเม็ดร้อยเม็ดอย่างเงี้ยครับเรียกว่าติดเฮโรอีนนะครับและคนขายก็ได้กำไรเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันที่สองถ้าเกิดขาดสมมุติว่าติดเฮโรอีนนะครับติดยาเสพติดเนี่ยติดเฮโรอีนนะครับ สมมุติว่าอยากได้อยากกินมากเลยนะครับอยากใช้มากเลยอยากเสพมากเลยพอเดือนนี้ไม่มีใช้เพราะบินบินไปประเทศที่เขา กฎหมายร้ายแรงเนี่ยเขาไม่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 มีการสั่งซื้อเฮโรอีนได้เลยนะครับติดร้ายแรงท่านเป็นไงลงแดงเสียชีวิตลงแดงเรียกว่าลงแดงตายเลยนะครับอาการลงแดงก็เนื้อตัวเนี่ยขั้นเนื้อขั้นตัวมีหลอดเลือดขึ้นนะหน้าแดงเขาเรียกลงแดงครับเพราะว่าการไหลเวียนของเลือดมันมัน flashing ก็คือขยายหลอดเลือดมันมากขึ้นนะครับตัวเนื้อตัวสั่นเหงื่อตกนะครับเรียกอาการลงแดงนะครับซึ่งกัญชาเนี่ยไม่มีทั้ง เสพติดไม่มีทั้งอาการลงแดงและไม่มีทั้งต้องเพิ่มขนาดโดสนะครับมีแต่จะลดขนาดโดสลงเมื่อใช้ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับนี่คือลักษณะการติดซึ่งไม่มีในเมืองไทยเลยไม่มีในคนเป็นการใช้กัญชาเลยนะครับ นี่คือ แก้ปัญหาเรื่อง การติดนะครับอันที่สามกลัวแล้วกลัวไม่คุ้มค่ากลัวแพงนะครับเพราะได้ยินว่าถ้าเป็นยาเสพติดเนี่ยมันน่าจะแพงนะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องเทียบกับว่าสมมุติเป็นเป็นมะเร็งนะครับมันมะเร็งให้เคโมเคโมเข็มเท่าไหร่ครับเข็มละหนึ่งแสนสองหมื่นบาทแล้วไม่ใช่เข็มเดียวหายนะต้องให้อยู่ประมาณอย่างน้อยๆคอร์สหนึ่งคือเจ็ดเข็มแปดเข็มสิบเข็มสิบสองเข็มแล้วแต่ชนิดเคโมแล้วแต่ชนิดของมะเร็งนะครับแล้วแต่ระยะของโรคมะเร็งนะครับ เข็มละแสนสองนะครับในขณะที่กัญชาหนึ่งน้ำมันกัญชาหนึ่งหลอดหลอดนะครับเอาราคาขององค์การเภสัชนะครับ ที เอช ซี องค์การเภสัชนะครับก็ขายราคาอยู่ที่ประมาณห้าร้อย แปดร้อย เก้าร้อยหรือ สองพันห้าร้อย นะครับ เป็น ที เอช ซี ซี บี ดี หรือ ที เอช ซี ต่อ ซี บี ดี ต่อหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อันนี้คือราคาของมันนะครับ สมมติราคาแพงสุดคือ สองพันห้าร้อย แล้วหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งขวดเนี่ยนะครับ ถ้า สองพันห้าร้อย ก็ สิบ สิบ ซีซี นะครับ หนึ่งขวดเนี่ยผมว่าใช้ได้จริงๆเนี่ยเริ่มเริ่มคนที่เริ่มใช้แรกๆเนี่ยวันละหยดเดียว หนึ่งขวด สิบ ซีซี หนึ่ง ซีซี มี ยี่สิบ หยด คือใช้ได้ ยี่สิบ วันใช้วันละหยดนะครับดังนั้น สิบ ซีซี ก็มี สองร้อย หยด สองร้อย หยดคือ สองร้อย วัน สองร้อย วันนี่เกือบปีนะครับ เกือบปีนะครับ ครึ่งปีนะครับ งั้นในขณะที่ให้เคมีบำบัด หนึ่งแสนสองหมื่น บาท อาทิตย์ละหนึ่งเข็ม อาทิตย์ละหนึ่งเข็ม หรือเดือนละหนึ่งเข็ม เดือนละหนึ่งเข็ม แสนสอง เดือนหนึ่งเข็ม แสนสอง ในขณะที่ กัญชาขององค์การเภสัชเนี่ยครับ สองพันห้าร้อย บาท หนึ่งขวด สิบ ซีซี นะครับ ใช้ได้ หก เดือน ท่านลองคำนวณเองครับ อันไหนถูก อันไหนแพงนะครับ นี่คือ สาม เรื่องนะครับ หนึ่ง กลัวติดผิดกฎหมาย สอง กลัวเสพติด สาม กลัวไม่คุ้มค่านะครับ นี่คุ้มค่าไม่คุ้มค่า อีกอันหนึ่งที่วัดคือถ้าเกิดเป็นโรคร้ายแรง ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ยอมใช้นี่คือเป็นโรคร้ายแรงแล้ว หมอบอกรักษาเต็มที่แล้ว ไม่มีวิธีการไหนที่ดีไปกว่านี้แล้ว เช่นพวกสะเก็ดเงินเนี่ยทรมานจากผิวหนังหลุดลอกนะครับ ทุกข์ทรมานจากการต้องไปฉายแสงเป็นบางวันนะครับ ฉายแสงผิวหนังนะครับ มีค่ารถค่าเรือไปฉายแสงอีกนะครับ และทรมานจากผลแทรกซ้อนฉายแสงออกมาโดนแดดผิวยิ่งไหม้หนักไปกว่าเดิมอีกนะครับ นี่คือความทุกข์ทรมาน หรือโรคที่ร้ายแรงเช่นมะเร็งนะครับ มะเร็งไปเลยนะครับ หมอว่าคุณจะตายภายในสามเดือน ซึ่งหมอบางคนจะแนะนำแบบนี้นะครับ คุณกลับไปตายบ้านเถอะครับคุณป้า อยู่ที่นี่ไปยาเคมีเราใช้ไปแล้วสี่ห้าตัวยังไม่ได้ผลเลย กลับบ้านไปเสียชีวิตที่บ้านเถอะครับ อยู่กับลูกกับหลานนะครับ ท่านอาจจะ ยอมที่จะวัดความคุ้มค่าว่าโอเค ถ้าเกิดมันมีวิธีหนึ่งที่เป็นทางเลือกได้นะครับ เช่นการใช้กัญชาทางการแพทย์ ที เอช ซี สูง ซี บี ดี สูงนะครับ อาจจะช่วยท่านได้นะครับ ก็ต้องลอง เสี่ยงทางนี้ดูนะครับ แล้วอาจยอมชักว่าเสี่ยงและเสี่ยงทางนี้ดูนะครับ เพราะในฐานะทางเดิมมันตันแล้วไง ก็มามีทางใหม่ที่บอกบอกมีทางออกได้นะครับ อาจต้องรีบตัวออกทางทางรูนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่พอมันออกรอดออกได้แล้วมีคนรอดเส้นทางนี้มาหลายคนแล้วเป็นล้านคนแล้วนะครับ อีสามสามความหวาดกลัวนะครับ อีกคำถามหนึ่งที่คนมักจะถามกันคือ ที เอช ซี ขวดนี้มี ซี บี ดี เท่าไหร่ มี ที เอช ซี เท่าไหร่นะครับ หรือขวดนี้มี ที เอช ซี เท่าไหร่ ซี บี ดี เท่าไหร่ เราต้องยอมรับว่าตอนนี้กัญชาที่ถูกกฎหมายก็คือขององค์การเภสัชต้องยอมรับว่ามีปริมาณ ที เอช ซี เนี่ยต่ำมาก ซึ่งถ้าเป็นขององค์การเภสัชเนี่ยเขาผ่านการวิเคราะห์มาเรียบร้อยแล้ว ก็จะวัดได้เลยว่าหนึ่งหยดของเขาเนี่ยมี ที เอช ซี อยู่ ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมนะครับ ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัม ซึ่งปริมาณเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อย ในขณะที่งานวิจัยต่างๆเนี่ยเราใช้กัญชารักษาโรคอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ มิลลิกรัมต่อกิโลต่อวันนะครับ สมมติว่าเราหนัก ห้าสิบ กิโล คนไทยมาตรฐานทั่วไปนะครับ หนัก ห้าสิบ กิโล สิบ มิลลิกรัม ใช้เลข สิบ มิลลิกรัมนะครับ ห้ากิโล ห้าสิบ กิโลคือ ห้าร้อย ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะครับ ในขณะที่ของ องค์การเภสัชมีแค่ ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมต่อหยดนะครับท่านต้องใช้กี่หยดแล้วครับ ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัม สิบ หยดก็ ห้า มิลลิกรัมนะครับถ้าห้าร้อยหยด ห้าร้อยถ้าห้าร้อยมิลลิกรัมก็คูณไปเลยครับ ประมาณร้อยหยดนะครับ ร้อยหยดพันหยดต่อวันซึ่งเป็นไปได้ยากมากนะครับ แล้วมันก็แต่มันก็จะมีของที่เรียกว่าเป็นของใต้ดินแล้วกันนะครับของใต้ดินหรือของที่ชาวบ้านทำเองนะครับซึ่งเขาส่งตรวจการส่งตรวจเนี่ยนะครับการส่งตรวจก็มีแลบที่เขาให้ตรวจได้นะครับเป็นแลบเฉพาะตรวจโดยเฉพาะไม่ใช่แลบสำหรับผลิตนะครับแลบตรวจโดยเฉพาะเขาเอาเข้าเครื่องโครมาโตกราฟีเนี่ยตรวจได้นะครับก็เพราะน้ำมันกัญชาที่ชาวบ้านทำเองที่ท่านใช้กันซึ่งสกัดจาก ตัวดอกกัญชาหางกระรอกล้วนๆเลยเนี่ยสกัดออกมาเนี่ยแล้วเป็น full spectrum นะครับมีน้ำมันกัญชามี ที เอช ซี เนี่ยอยู่ประมาณสามร้อยมิลลิกรัมต่อหยดต่างกันเยอะไหมครับระหว่างขององค์การเภสัช ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัมต่อหยดนะครับของชาวบ้านสามร้อยมิลลิกรัมต่อหยดถ้าต้องการห้าร้อยเหลือส่วนหยดท่านเกินแล้วนะครับใช่ไหมครับ นี่คือท่าน คนมีคำถามเยอะว่าไอ้ตัวคนนี้กี่มิลลิกรัมกี่มิลลิกรัมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าชาวบ้านใช้เองจริงเขาไม่สนใจเลยครับเขาสนใจว่าใช้แล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเริ่มมึนเริ่มง่วงแล้วแสดงว่าได้ผลนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราใช้กัญชาเนี่ยก็ย้อนกลับไปสามข้อที่พูดเมื่ออาทิตย์ก่อนว่าหนึ่งต้องมีความรู้นะครับสองต้องมีศรัทธาสามต้องมีวินัยถ้ามีศรัทธาต่อ ชาวบ้านท่านนั้นที่มารักษาท่านอยู่เนี่ยหรือว่าประชาชนที่ใช้รักษาเองอยู่แล้วโค้ชกัญชาอยู่แล้วเนี่ยนะครับท่านก็ไม่ต้องมาถามอะไรมากมายนะครับก็ เขาใช้อยู่แล้วเนี่ยเขาเขาย่อมเลือกสิ่งที่ดี วิเคราะห์มาแล้วว่าท่านเขาใช้ได้ดีใช้กับคนหลายคนท่านก็เอามาให้ท่านมาให้ท่านใช้นะท่านก็ลองใช้ดูนะครับสังเกตง่ายคือความเมาความมึนนะครับถ้ามีความเมาความมึนเนี่ยถือว่า ออกฤทธิ์ได้ดีแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น ซี บี ดี อาจจะไม่มีความเมาความมึนแต่มีการรู้สึกว่าอารมณ์ดีขึ้นหลับสบายขึ้นนะครับนั่นถือออกฤทธิ์ดีแล้วนะครับถ้าท่านอยากรู้ว่ากี่กี่มิลลิกรัมล่ะเจ้าของเอาไปวิเคราะห์ให้หน่อยท่านจ่ายเงินเจ้าของไปด้วยนะครับ สองหมื่น บาทค่าวิเคราะห์นะครับเอาไปเข้าแลบได้เลยครับค่าตรวจครั้งละ สองหมื่น บาทท่านก็จ่ายเงินให้เจ้าของไปช่วยวิเคราะห์ให้หน่อยผมจ่ายเงินค่าแลบให้ก็ได้ครับก็จะรู้ว่ากี่มิลลิกรัมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีข้อมูลสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนแล้ววันหน้าจะมาเล่าเรื่องอื่นให้ฟังต่อไปครับสวัสดีครับ